สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ทรายจากจุฬาติวเตอร์นะคะ จะมาแชร์ข้อมูลดีๆ แล้วก็ตอบคำถามน้องๆที่สอบถามกันเข้ามาค่ะ มาติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ หลายๆคนถามเข้ามาค่ะว่าหลังจากที่ยื่นขอคะแนน IELTS ไปแล้วเนี่ยใช้เวลากี่วันนะคะ จะได้กะเวลากันถูกค่ะ อย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมุติน้องๆเนี่ยขอเป็น e-copy ไปนะคะ อันนี้เนี่ยจะใช้เวลา 2-3 วันทำการเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าใครที่อยากได้เป็น paper หรือว่าเป็น hard copy นะคะ ก็จะนานกว่านั้นอีกนิดนึงค่ะ ใช้เวลา 5-7 วันทำการค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอกันแต่เนิ่นๆนะคะ จะได้ไม่พลาดวันที่เราต้องส่งคะแนนค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาติว IELTS กับเราที่จุฬาติวเตอร์นะคะ เรามี 3 แบบให้เลือกด้วยกันค่ะ แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นคอร์สกลุ่มย่อยค่ะ ที่สอนสดโดยติวเตอร์ของจุฬาติวเตอร์และอาจารย์เจ้าของภาษา อันนี้เป็นการสอนแบบรับรองผลด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะเรียนออนไลน์ ก็จะมีคอร์สออนไลน์ที่สอนโดยครูหลิงด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยน้องๆสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะเรียนแค่บาง part หรือว่าเรียนแบบ full course ทุก part เลยเป็นการรับรองผลเหมือนกันค่ะ และแบบที่ 3 นะคะ เหมาะกับใครที่ตารางเวลาค่อนข้าง busy นิดนึงนะคะ ก็สามารถจะมาลงเรียนคอร์ส private หรือว่าตัวต่อตัวกับเราได้ค่ะ โดยที่น้องๆเนี่ยสามารถจะเลือกวันแล้วก็เวลาที่เรียนเองได้นะคะติวเตอร์ทุกท่านของเราเนี่ยจบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาโทเลยค่ะ การสอบนะคะมีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะคะ เลือกทางที่ดีที่สุดเลือกจุฬาติวเตอร์นะคะ